<laughs> คือมาไวแท้บัดนี้
มันเมื่อยเด้มา
เมื่อยเฮ็ด
นึกว่ากินฮอดผู้ว่าเลย
<laughs>
<laughs> นึกว่ากินฮอดผู้ว่าฝั่งลาวพี่นะ
เออ
เมื่อยแล้วก็มา
ไปเฮ็ดงานหยังจะไป
ไปเฮ็ดงานขายเครื่อง
เกือบไปครั้งแรกในชีวิตบ่
อ๋อ
แม่น
อ๋อไปเฮ็ดอยู่แถวใด
อืม
แถวโคราช
โอ้บ่ไกลปานใดเนาะ
แม่น
ไปนำพี่น้องบ่
บ่ไกลปานใด
พี่น้องติดต่อให้แล้วก็ไปขายเครื่องแล้วก็เฮ็ดเวรกลางคืน
อื
ก็เมื่อยแล้วก็กลางคืนเนาะ
ม
ไปเล่น
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะบ่ว่าจะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวเหมยบ้านป่าอีกแล้วเนาะ โดยพบพ้อกับสาวเหมยบ้านป่าก็พี่แหละได้มาทางบ้านพินใต้เนาะก็มาหาทางสาวโสด หรือว่าจั่งใดเนาะทางสาวเหมยเองก็ บ่ได้ เคยมาจักเทื่อเนาะก็เป็นครั้งแรกครั้งทำอิฐเนาะก็ได้มาเห็นทางน้องเพิ่น หรือว่าจั่งใดทางสาวเหมยเองก็สิได้เข้าไปหาทางน้องเพิ่นเลยเนาะ <laughs> ไป สบายดีเด้
สบายดี
อโดย ทางเราก็มาครั้งแรกครั้งทำอิฐเนาะชื่อว่าจั่งใดน้อ
ชื่อนะ
ชื่อนัทอายุจักปี
24
24ปีอ๋อ
24 ปี
โดย
โอ้
เป็นจั่งใด เป็นสาวโสดบ่
โสด
<laughs> หาคนคุย
แม่น
เปิดได้มาโดนแล้ว
บ่ หาก็2-3มื้อ
หาก็เปิด2-3มื้อ โดยมีได้คนถูกใจเดี๋ยวนี้
บ่มี
ยังบ่มีอยู่มีแล้วบ่หนุ่มๆเข้ามาแชตหาโทรหา
มีอยู่
มีอยู่เนาะโดย <coughs> มีเฟซมี LINE บ่
มีหลาย
มี LINE
เฟซบ่ค่อยเล่น
มีแต่เล่น LINE ส่วนหลายเนาะ อ๋อเดี๋ยวเราก็สิขอเฟซเพิ่นขอ LINE เพิ่นหลังไมค์เอาเนาะ
เออ LINE ก็เล่นบ่
เล่นเพิ่นว่า กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
กินกับหยัง
กินข้าวกับ แกงเห็ด
แกงเห็ดอ๋อ ก็ขอโทษขออภัย FC เนาะเรือนเพิ่นใกล้ทางใหญ่ก็อยากมีเสียงรถเนาะรถใหญ่แล่นผ่านหั้นนะก็เลยบ่ได้ยินเสียงเรากับซุเราก็มีไมค์เลย <laughs> เออ
<laughs> เสียงรถบึ้มบั่มบึ้มบั่มอยู่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
โดย แม่น จั่งใดบ่าวต้าคือเงียบแท้บ่ได้ถามเพิ่นบ่
<laughs>
บ่ได้ไปทางใดบ่มื้อนี้ซะ
บ่ได้ไปมีอยู่เฝ้าเอื้อยเดะบ่ได้ไปไส
อ๋อเอื้อยเจ้าเป็นหยัง
รถตำโง่
รถโอ้ยใครแต่งัวบ่ตำคนรถเลยตำงัว
งัวแล่นลัดบ่หรือว่าจั่งใด
ก็แล่นแล่นมาตำกันนั่นแหละ
อ๋อ
โอ้
เขาขี่รถมาเลยโง่ก็แล่นออกมาใส่
โอ้ขาสิเจ็บเนาะออกได้เนาะตำในบ้านนี่บ่
อืม
ตำอยู่บ้านพี่เหนือ
โอ
ยังเกิดเห้ตุมื้อใด
วันเสาร์ตอนแลงวันเสาร์
วันเสาร์
อืม ก็ถือว่า2-3มื้อเลยเนาะ
จ้ะ
นี่แหละ อั่น การไปการมานี่เพิ่นบ่ตำเรา เราก็ตำเพิ่น อันนี้ก็แหละงัวก็ยังมาตำเราเนาะ ก็คืองัวก็แถวทางใหญ่เนาะ ก็ขี่ไปขี่มาเห็นแล้วก็แล่นตาม
โดย
แบบซี้ซะ
การเดินทางก็ให้ระมัดระวังแหน่เด้อพ่อพี่น้องเนาะ
แม่นแม่น อยู่ไสก็ตามได้
ก็บ่ให้พี่น้องประมาทว่าซั่นซะเนาะ
ก็คือทาง
หรือว่าทางเอื้อยเจ้าไปหยังก็คือว่านั่น
มาเลิกแต่เว
อ๋อ
เลิกแต่เวเลยขี่รถจักรมาแวะตลาด
อืม
ว่าสิมาเฮินมาเฮ็ดไปซื้อแวะตลาดซื้อของกิน
อ๋อ แล้วไปกับไผ
หมู่ หมู่เฮ็ดเวก
ผู้ซ้อนบ่ได้เป็นหยังบ่
บ่ได้เจ็บแรงปานใดมีแต่
เลาเป็นคนซ้อนหรือเป็นคนขับ
เป็นคนซ้อน
เลาเป็นคนซ้อน
เออ คนซ้อนน่ะสิเจ็บหนักเดะ คนขับนี่บ่ปานใด สิบ่เจ็บหั้นนะ
อ๋อ
คนขับน่ะสิบ่เจ็บ เพราะว่าเราสิตั้งตัวทันบ่จั่งใดเนาะ
จ้ะ อ๋อแล้วมามื้อนี้บ่อืม
หากะมามื้อนี้ฮอดหว่างบ่ายฮอดหว่างเที่ยง
นี่เลามาแต่โรงหมอฮะ เออ มาแล้วก็ไปนอนย่างหั้นเด้แต่อีตนเลาเนาะ
<laughs>
เออ บ่จัก
เจ้า
คือทางเจ้าก็ไปไสซะคือเบิดหลายเดือนหลาย
มาแต่ไทย
อืม ไปไทย
อืม
ไปได้จักปีจักเดือนล่ะ
ไปได้เดือนเดียว
โดย
<laughs> คือมาไวแท้บัดนี้
มันเมื่อยได้มา
เมื่อยเฮ็ด
นึกว่ากินฮอดผู้ว่าเลย
<laughs>
<laughs> นึกว่ากินฮอดผู้ว่าฝั่งลาวพี่นะ
เออ
เมื่อยแล้วก็มา
ไปเฮ็ดงานหยังจะไป
เออ
ไปเฮ็ดงานขายเครื่อง
เกือบไปครั้งแรกในชีวิตบ่
อ๋อ
แม่น
อ๋อไปเฮ็ดอยู่แถวใด
อืม
แถวโคราช
โอ้บ่ไกลปานใดเนาะ
แม่น
ไปนำพี่น้องบ่
บ่ไกลปานใด
พี่น้องติดต่อให้แล้วก็ไปขายเครื่องแล้วก็เฮ็ดเวรกลางคืน
อื
อืม ก็เมื่อย
ม
ช่วยกัน
แล้วก็กลางคืนเนาะ ได้เดือนเดียวกลับมา
ได้เดือนเดียว
สิลงอีกบ่ล่ะ
ฮะ
สิลงอีกบ่
บ่พักผ่อนก่อนบ่ว่าสิลง
<laughs> ข้าวกินน้ำก็แซ่บอยู่แล้วว่า
อืม
แซ่บอยู่
หากเมื่อยเนาะเพลียพักผ่อนเพียงพอว่าซั่นซะเนาะ
แม่น
เพราะว่าเราก็บ่เคยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกลางคืน เนาะ ไปได้เดือนเดียวก็มา
บ่ติเดะเนาะ เราไปอีกอย่างเราก็บ่เคยไปเนาะ ไปบ้านเพิ่นบ่คือบ้านเราเนาะ
<laughs> บ่ อีกอย่างทางอันสาวนัทเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดเคยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่
เฮ็ดอยู่โรงงานกล้อง
ฮะ
อืม ไป
แล้ว
โอ
เฮ็ดงานก็
ก็ออก
้เคยเฮ็ดอยู่โรงงาน
อืม
โอ้โรงงานกับโรงงานขายเครื่องมันต่างกันเดะนี่
แม่น
เพราะว่างานขายเครื่องมันต้องขายดีอยู่แล้วเนาะ
แม่น
ถ้าว่าขายบ่ดีก็เถ้าแก่ก็บ่จ้างเดะ
แม่น
บ่จ้างมา มีคนงานขายเครื่อง
อ้าวคันขายบ่ดีจักเพิ่นจะเอาเงินไสจ้างเราเนาะ
แม่นๆ
เพิ่นก็ต้องไปนั่นแหละ ก็คือมาก็เลยเปิดใจหาคนโอ้คนลมก่อนว่าซั้นซะเนาะ <laughs> ยังมีคนถูกใจอยู่ตอนนี้หั้น
<laughs>
ยัง
ยังอยู่เนาะ คันว่ารักมักเดะซะ อายุจักปีซะ แบบคิดว่ารักมักรับได้นี่
สเปกบ่เออ
สเปกนี่
30ขึ้นไป
เออ 30ขึ้นไปเนาะ
ขึ้นไปฮอดไส
ບໍ່ເກີນ 40.
โอ้ ประมาณนั้นเนาะ
<laughs> โย่
40 ลงมา
ถ้าว่าซะ
คิดว่า
ฮอด 30
เออ
ฮอด 60 70แล้วเนาะ
โอ้ประมาณนั้น
เออ คันว่าขึ้นไปโย่ก็ไกลเติบได้แหละ <laughs>
อยู่ฮอด 60 70
คืออายุ60 70นี่เพิ่นสิบ่เอาเนาะ
อืม <chuckles>
โอ้ก็เอาก็ลมเบิ่งก่อนเนาะก็ลมก็แชตมาเบิ่งก่อนหั้นนะ
แม่น อื ม โดย ๆ ๆ ก็เพิ่นก็เป็นคนร่าเริงแหน่เนาะ เป็นคนแบบ ที่ว่าจะ เอ้า มักก็คือมักหนุ่มนี่ หนุ่มทางใดซะ
ກໍລົມກັນໄປເບິ່ງກ່ອນ ທາງໃດກໍ
อ๋อคันว่า
เอา
ຄັນວ່າເຂົ້າໃຈ ກັນ
ถูกคอส่ำใดก็ ทางใดก็ได้เนาะ
ฝั่งลาวฝั่งไทย
ขอแต่จริงใจ
ต่างประเทศก็ได้เนาะ
อืม ได้เบิด ขอแต่เว้าภาษากันเข้าใจหั้นนะ <chuckles>
เจ้า <laughs>
เนาะ อืม โดย ๆ ๆ
ไปเฮ็ดงานต้องจักปีจ้ะ
2 ປີ 3 ປີນີ້
น่าเป็นหยังคือเงินเดือนน้อยหรือว่าจั่งใด
อืม
ມັນບໍ່ກຸ້ມນີ້ແຫຼະ
อ๋อ
แม่น อีกอย่างก็เงินเดือนน้อย
มันบ่กุ้มในครอบครัว อ๋อ
ອີກຢ່າງເງິນມັນກໍຂຶ້ນ
อืม
ຄິດວ່າຊິໄດ້ງານດີໄປພຸ້ນ
คือเก่า <chuckles>
<laughs> เมื่อย
เออ คือเก่าซ้ำ
<laughs>
เมือมาซ้ำ
แล้วสิวางแผนจั่งใดต่อบัดนี้
ຢູ່ບ້ານກ່ອນນີ້ແຫຼະ
อืม
ຫວັງ ເບິ່ງ
อยู่ฟื้นฟูสิอันสุขภาพก่อนเนาะ
อืม
แม่นสุขภาพเราอ่อนเพลียแรงนะ
กับเราก็เบิ่งก่อนแบบว่า เราไปเทื่อนี้เราสิไปเฮ็ดงานหยัง เราต้องหาละเอียดก่อนเนาะ อืม
เจ้าถนัดงานหยังจ๊ะมีงานถนัดบ่มีงานแบบว่า
ບໍ່ມີງານຖະໜັດ
เอา
ແລ້ ວໄປເຮັດແລ້ວກໍຄັນມັນເຈ້ໃຈດີ ເງິນເດືອນມັນສູງແດ່ກໍພໍເຮັດ ກໍພໍຢູ່ກໍຢູ່
<chuckles> อืม แม่น
<laughs> อยู่กับเฒ่าแก่นำเนาะเฒ่าแก่เราใจดีเราก็อยู่นำได้
แม่นแหละ
แน่เนาะ
ສົ່ງ ແຕ່ວ່າເລີກເວເລີຍ
โอ
ຢາກມາ ແວ່ຕະຫຼາດ ກໍເລີຍຂີ່ລົດຈັກມານຳໝູ່
้
อืม
อ๋อหมู่ขี่รถจักรไป
ແມ່ນ
ก็ถือว่าเคราะห์เพิ่นแหละเนาะ <chuckles> มีแต่ขี่ไปนำหมู่ก็สิได้เจ็บไปเด้อซะ
เจ้าค่าใช้จ่ายเบิดเท่าใดเบิดหลายอยู่บ่
อืม
ຫຼາຍເຕີບຢູ່ ແມ່ເປັນຄົນຈ່າຍ ເຮົາບໍ່ຮູ້
<chuckles> อืม ก็เพิ่นคือสิเซาแหละเนาะ ใกล้สิเซาแหละ ของเพิ่นก็
ກໍໄຄແນ່ແລ້ວ
งัวหั้นหลายโตซะบ่ ตำเพิ่น
ຫຼາຍແບບມັນມາ
เป็นหมู่เลย อืม แล้วเฮ็ดมันมาแบบแป๊บเดียวเราเอาบ่ทันหั้นเดะ ว่าสิบอก เราก็ตั้งตัวแบบบ่ทันหั้นเดะ
เจ้า
มันก็เลยตำเอา ว่าซั้นซะเนาะ
โดย
อืม
สาวนัทเด้อเนาะชื่อเพิ่นเนาะ
แม่น
สาวนัทสาวโสด
อืม <chuckles> ลืมฮอดชื่อเพิ่น <chuckles> เออนั่ง
<laughs> ย้ำอีกก่อน ย้ำ งามอีหลีเด้อสาวเรา
แม่น
นะ
ผู้ถ่ายนำ
เบิ่งตัวจริงงามกว่าในกล้องอีก
บ่ต้ายจักมักบ่ เฮ็ดเงียบบ่กล้าถามผู้สาว <chuckles>
<laughs>
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่เดะบ่ตาย อืม ทางเจ้ามีครอบครัวจักคนซะ
ມີເອື້ອຍສອງຄົນ ນ້ອງຜູ້ໜຶ່ງ.
อืม พอดีเป็นสี่คน
อืม
อ๋อ
อันนี้เรือนไผซั้น
เพิ่นเอ้ยผู้อยู่ไทย
อ๋อ
อ๋อ เลาเฮ็ดงานหยังเอื้อยอยู่ไทย
ขายเครื่อง
เจ้าบ่ได้ไปนำบ่อยากไปนำลาวบ่ได้ติดต่อไปนำลาวบ่
เขารับแต่แบบเป็นคู่
อืม
เจ้ายังบ่มีคู่เขาบ่รับ
อืม
ก็เลยขึ้น
<laughs>
โอ้ย
มาเปิดใจหาคู่
เออ หาคู่ก่อนสิลงไปใหม่ เออ แม่นแหล้วเนาะ เราก็ต้องหาเป็นคู่ แบบก็เขาเจ้าสิเอาเป็นคู่ เพราะว่ามันก็อยู่ได้โดนเนาะ
แม่น
แบบงานเขาเจ้าเพิ่นก็อยากให้อยู่เป็นโดน
ผู้หญิงก็เฮ็ดทางนอก ผู้ชายก็เฮ็ดทางใน
อันเรือนหลังใหญ่ๆเรือนไผซั้นน่ะครับ
แม่น
เอื้อยคือกัน
โอ้
ที่เรือนหลังใหญ่ๆเนาะคือเรือนเจ้าอยู่ไสซั้นบัดนี้
เฮ็ด อยู่นำกันบ่มี
<laughs> ยังหาคนอยู่
ยังบ่ได้เนาะ
แม่น
ถือว่ายังเรือนอยู่เรือนใหญ่อยู่
แม่น
อืม
บ่เป็นหยัง จักหน่อยเราหาคู่ก็มีหนุ่มพาไปทางไทยบ่แฮ่งบ่ได้อยู่อีกแล้วบ่เนาะ
เจ้า เจ้าก็สิเฮ็ดเรือนคือกันบ่คันได้เงินก็ได้
เฮ็ดนั่นแหละคันได้เงิน
เออ
<laughs>
เฮ้ยบางทีคือเฮ็ดคือบ่มีคือว่าเต็มหมดอะ
เราไปซื้อดินใหม่
ซื้อเอาใหม่แหล้วเนาะ
ซื้อใหม่
แล้ว
เออซื้อเอาใหม่แล้วบ่
บ่ยันว่ายังสิปลูกอยู่นำกันนี่
บ่แหล้ว มันบ่คักเนาะ เราต้องแบบอยู่ไกลไกลแบบ
มันจักสิปลูกได้ซะมันบ่มีเดินแล้ว
อืม แบบทางที่ดีก็เราปลูกทางอื่นเนาะ แบบโดนโดนแบบไปหากันเทื่อหนึ่ง มันสิคิดฮอดเนาะ อยู่ใกล้กันเถอะ ไปมาผิดกันไปแฮ่งยากอีกแหละ
เจ้า
เออ นี่เพิ่นว่าคันได้อยู่ใกล้กันสบายกว่า
คือว่าทางสาวนัทนี่ก็เรียนจบม.ใดเดะ
อืม
ม.7
ม.7
เจ้าก็ยังบ่ได้ไปเรียนต่อเลยบ่เจ้าก็
อ้าว คือบ่ต่อเลย
บ่อยากไปเนาะ
บ่ได้ไป
เป็นจั่งใดบ่มีเงินเรียนต่อหรือว่าจั่งใด
บ่มีเงินเรียนต่อนี่แหละ
คันอยากไปเรียนเจ้าอยากไปเป็นหยัง
ถ้าเรียนไปก็ย้านมันบ่จบเนาะย้านว่าครึ่งปีอะเงินบ่ถึง
เออ เจ้าสิไปเรียนหยังคันเจ้าอยากไป
ยังบ่รู้เลยว่ามักหยังคันสิไปเรียน
เจ้าสิเรียนหยัง ยังบ่มักบ่คันได้ไปเรียนนี่
พวกตัดหยิบพวกนี้บ่มักบ่
ก็คันเฮ็ดก็เฮ็ดพวกตัดหยิบพวกเสริมสวยนี่แหละ เพราะมันจบไวนี่เราอายุหลายแล้วนี่
อืม แม่นเนาะ
โอ้ยส่ำนี้ยังว่าหลายอยู่
เนาะ
24ปียังน้อยอยู่ยังน้อยยังหนุ่ม
บ้านเราส่ำนี้ก็ว่าหลายเติบแล้ว
เนาะมันคือว่าเมื่อยเนาะ
<laughs>
แม่นอยู่ เราคือว่าเมื่อยแบบ ก็คือข้อยเองข้อยก็ยังบ่อยากไปเรียนต่อเดะ ข้อยย้านแม่ข้อยขายนาส่งข้อยเรียนหั้นเดะ ย้านเรียนบ่จบเนาะ ตัวนี้แหละ เออ ก็เลยบ่กล้าเรียน ก็เลยอย่าซะ เลอะๆเละๆแถวบ้านนี่แหละ <laughs> อืม โดย ๆ ก็ถือว่า ถ้าว่าหนุ่มใดเนาะสนใจทางสาวนัทเพิ่นก็ติดต่อมาทางเราก็ได้เนาะ
โดย
เดี๋ยวเราสิเอาLINE เพิ่นไว้ทางหลังไมค์เนาะ
ลิ้น LINE นำบ่ อ๋อ LINE ก็ลิ้นเป็นก็เลย
เอา แม่น เอา LINE เอาจั่งง่ายเนาะ เพราะว่าถ้าเรา มันสิเป็นส่วนตัวเดะ ว่าสิพ้อง
เจ้า ย้ำอีกเทื่อหนึ่งเนาะเผื่อ FC บางท่านนะอายุเพิ่นที่ว่าโฟกัสก็คือประมาณ30หา40เนาะ
อืมแม่น
ประมาณนั้นพ่อพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นว่า 30ขึ้นไปแล้วฮอด70-80ได้บ่ได้เนาะ
ถ้าที่ว่า 40 50 60นี่ก็คุยโอ้ลมได้อยู่แล้วว่ามาคุยได้อยู่ว่าคุย
เออ
ก็
นะ
ลมกันไปเบิ่ง คันเข้าใจกัน
อืมเนาะ
คันบ่จู้จี้จุกจิก
โดย โอ
แม่น เราก็แบบว่า
้ ถือว่าบ่มักคนจู้จี้จุกจิกเนาะ
แม่นเพราะว่าเราไปทางใดก็ลำบากเนาะ
แม่น
คันว่าจี้จุกจิกแล้วก็แบบเราสิไปนั้นไปนี้ก็มีแต่
แม่น
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ แบบนี้หั้นเดะ เราก็เลยแบบ
เราบ่ค่อยถือโทรศัพท์แบบบ่ค่อยอันนั้นปานใด
บ่ค่อยลิ้นปานใดหั้นนะเออ
บ่ค่อยได้เล่น
อืม
แม่นเด้อ
ถือว่าทางอันเพิ่นนี่ก็บ่มักคนจู้จี้จุกจิกเนาะ
แม่น
FC คือสิเข้าใจพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าจู้จี้จุกจิกหลายทางสาวนัทก็บ่แม่นว่าขี้คุยเดะ
อืม
เพิ่นบ่มัก
เนาะ อืม
เพิ่นบ่มักคนแบบนั้นเนาะ เอ้าให้เข้าใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น อืม ก็คือสมมุติว่าคันมีคนถูกอกถูกใจแล้ว แบบเขาเจ้าอยากมาถามแบบค่าสินดอกสินสอดเดะ ค่าดอกค่าดองเดะซะ คิดว่า
พอคิดเว้าได้บ่ว่าค่าดองเท่าใด
ถามแม่พู้นแหละ เว้าบ่ได้
มีแต่แม่ว่าซั้นซะเนาะ
ขึ้นกับแม่เพิ่นเนาะ ขึ้นกับอันทางเฒ่าแก่ในโฮมเนาะ
อืม
ทางเจ้านี่
สิทธิ์ขึ้นกับเพิ่น
บ่เว้าบ่ได้บ่
<laughs> แม่น ถ้าเพิ่นเว้า เว้าบ่ได้ เพราะคันสมมุติเราเว้าไปนี่ก็ต้องเพิ่นคือเก่าเนาะ สมมุติเราเว้าหลายเพิ่นว่า เพิ่นแม่เพิ่นสิว่า โอ้ คือเว้าหลายแท้ลูก ว่าซั้นซะเนาะ เราก็ต้องเว้าน้อยแบบนี้ก็แล้วแต่เพิ่นหั้นนะ เพิ่นเป็นคนที่เลี้ยงเรามาหั้นนะ
เจ้าเจ้า
ก็แล้วแต่เพิ่นสิเลี้ยงเอา ค่าน้ำนมแม่ว่าซั้นซะเนาะ เว้าง่ายง่ายก็เนาะ อื
โดย
ม
ทาง
จั่งใดซะ ทางเราก็ได้โอ้ได้ลมเพิ่นก็ถือว่าโดนพอสมควรเนาะ
โดยพอประมาณนั้นเนาะ
แม่น ก็คือทางเราก็สิได้ขอตัวเมือเนาะ บ่สิบ่
ทางขออนุญาตถามเพิ่นอีกหน่อยหนึ่ง
ถามว่า
ทางว่าเพิ่นก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่
เฮ็ด
ได้หลายบ่แต่ละปี
พออยู่พอกินบ่ได้หลาย
กุ้มปีอยู่เนาะ
โดย
อื
เจ้าเจ้าเจ้า
ม
ว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่
อืม
ทางครอบครัวเพิ่นก็ธรรมดาเนาะบ่ได้ว่าขาดแคลนอิหยังพอปานใด
อืม อืม พออยู่พอกินว่าซั้นซะเนาะ
เจ้า
อืม ก็คือขาดอย่างเดียวคือคนรักเพิ่นว่า เออ เรื่องหั้นน่ะสมบูรณ์อยู่
<laughs> ขาดคู่ขาดคู่เนาะเจ้า
แม่น ขาดคู่ก็ เว้าง่ายง่ายก็เราอายุก็เริ่มหลายขึ้นเนาะ เราก็อยากหาคนที่พาสร้างพาสาเป็นโตเป็นตนว่าซั้นเนาะ
คือว่าบ่ลี่เพิ่นเปิดใจนี่เปิดใจหาคนโอ้คนลมเนาะคนคุยเนาะ
แม่น แล้วคนสร้างคนสาก็อยู่นำคนสองคนดอกเนาะ เออ ให้เพิ่นคิดเอา
เจ้าเจ้า
ลมเอาเองเพิ่นหั้นนะ
ถือว่าโสด 100โสด100%เนาะ
เราก็มี แม่น เรามีแต่ได้มาถ่ายทำให้ทาง
เจ้าโสด 100% ครับ
อ้ายอ้ายเพิ่นเบิ่งซื่อซื่อเนาะ
โดย
แม่น ถ้าว่าเพิ่นรักมักก็ลมเพิ่นกันเองว่าซั้นซะเนาะ
เนาะ เจ้า คือประมาณนี้แหละเนาะพ่อพี่น้อง
แม่น
เราก็ขอขอบใจทางน้องนัทเพิ่นที่ว่าให้เราสัมภาษณ์เนาะ
แม่น แม่นในมื้อนี้
เสียเวลาอันมีค่าของเพิ่นที่ให้เรา ทีมงานเราสัมภาษณ์เรื่องราวข่าวคราวชีวิตเพิ่นเนาะ
อืม แม่น
ให้เกี่ยวกับชีวิตเพิ่นเนาะส่ำนี้เราก็
โอเค
บ่มีหยังหลายแล้วเจ้า
สิได้ขอตัว เมือเนาะ
เจ้า
สบายดี
สบายดี
โดยสบายดีเด้อเนาะ